สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นัดที่ 7 ของฤดูกาลนะครับคู่แรกประจำวันเสาร์นี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นที่บรามอลเลนต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ มาดู รายชื่อ 11 ตัวจริงครับเริ่มฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สันแผงหลังก็มีเฟอีแกนคริสบาแชมฟิลจากิลกาในการเป็นนอร์วูด ลังสตรัมฟรีแมนซีเฟน บาลด็อกและ หน้าเป้าเป็นฮิตโรบินสันและแม็กเบอร์นี่นะครับส่วน ลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นอาเดรียนครับแผงหลังก็มีฟูจิฟันไดเจียมาติฟแอนดูโรเบสันเทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับด้านกลางเป็นฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันจูโยไวนาดุมและสามประสานด้านหน้าครับ ซาโดมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และ โรเบโตฟิมิโนนะครับ ถ้า Liverpool เก็บ3แต้มก็จะหนีแมนซิตี้ไปเป็น8คะแนนก่อนนะฟิมิโนให้มาที่ซาร่าโอ้โห 1-0 เลยครับโอกาสแรกครับโอ้โหต้นเกม Liverpool ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนเลยครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้โห เมื่อสักครู่นี้พูดยังทันขาดคำครับ ถ้า Liverpool เกมนี้นะครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ก็จะทิ้งแมนซิตี้ไปเป็น จาก18เป็น21คะแนนก็จะทิ้งแมนซิตี้ไป5แต้มก่อนนะครับ8แต้มนะครับถ้าเก็บ3แต้มในเกมนี้ ฟิโนให้มาเน่จิ้มมาซาร่าแตะ ฟิโนแล้วไหลไม่ล้ำหน้าครับซาร่า ไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้จังหวะที่ฟิโนให้กับโมเมดซาร่านะครับ ครับ 1-0 ที่ Liverpool ขึ้นนำนะครับ บอลที่เฮนเดอร์สันเก็บได้แล้วครับ Liverpool ฟาบินโญ่ ฟิมิโนอู้ไม่ล้ำล็อกแล้วไหลมาที่ฟาบินโญ่บอล หลุดกรอบออกไปครับ แต่ฉลับครับลูกเตะมุมของ Liverpool แล้วครับ โจมตีต่อนะครับดูฟาบินโญ่ให้ไม่ล้ำอีกแล้วครับ ฟิมิโนให้กลับมาที่ฟาบินโญ่ครับตวัดลูกนี้มาฉลับนะครับ เป็นลูกเตะมุมของ Liverpool แล้วครับ เป็น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ เปิดชกออกมาครับดิวเฮนเดอร์สัน ออกมาที่อีแกน ให้มาที่แม็กเบอร์นี่ ครับดูจังหวะนี้ของแม็กเบอร์นี่ ดวลกับฟานได้ไหล ไม่มีใครครับบอลได้ไปถึงเจอมาติฟ ฟาบินโย เฮนเดอร์สันนะครับฟาบินโย อีกครั้งนะครับมาที่เฮนเดอร์สัน แอนโดโรเบอร์สัน เซอร์มาเน่อันนี้เปิดฟิมิโนพักแล้วซัดลูกนิดมาหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห บุกมาแต่ละครั้งนี่ได้ จบทุกครั้งครับลิเวอร์พูล นี่ครับจากแอนโดโรเบอร์สันครับให้มาเน่ดิด ให้ฟิมิโนครับพักออกแล้วก็ ตะบันด้วยซ้ายครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป ตารางคะแนนนี่อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปลิเวอร์พูลอยู่จ่าฝูงนะครับ6นัด6เก็บชัยชนะ6นัดรวดมี18คะแนนนะครับส่วน น้องใหม่อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย อันดับ10นะครับ มี8คะแนนดูจังหวะนี้ของฟิมิโน่ไปได้ฟิมิโน่ซัดลูกนี้โอ้ 2-0 ครับว่า โอ้จนได้ครับลิเวอร์พูลได้ลูกที่2ครับจากเออร์โตฟิมิโน่ครับโอ้หนีแนวรับของเชฟฟิลด์แล้วก็ ยิงด้วยซ้ายครับ โอ้หมดสิทธิ์ครับดิวเฮนเดอร์สัน โอ้โห คือ หลายท่านก็คาดการณ์นะครับว่าคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับ3แต้มของลิเวอร์พูล ซาร่าให้ที่มาเน่หลอกรับ สลัด หนีผู้เล่นของเชฟฟิลด์3คนครับ แล้วแทงต่อให้ ฟิมิโน่ครับแล้วดูความสามารถของฟิมิโน่สิครับโอ้โห แม่ก็ ทำสถิตินักเตะของบาร์เซโลนาต่อไปแล้วครับ 2-0 ครับว่ายังไม่ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกครับ ถ้าชนะก็21คะแนนหนีแมนซิตี้ เป็น8แต้มนะครับก่อนที่แมนซิตี้จะลงเล่น ในคืนวันอาทิตย์นะครับ จะต้องออกไปเยือนเอเวอร์ตันมาดูลูกเตะมุมของ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ นอร์วูดครับ เปิด มาแล้วขึ้นบอล เข้ามืออาเดรียนครับ อาเซอร์อาโนครับให้เจมาติป อาเซอร์อาโน โมซาร่า มาที่ฟิมิโน่ครับฟิมิโน่ซับไม่ผ่านนอร์วูดครับ แล้วเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลล่ะครับ ก็เป็นอลิซเดอร์อาร์โนครับ สั้นๆกับไวนาดุม ย้อนมาที่มาเน่มาบอลยังได้ครับซาร่าให้เฮนเดอร์สันแล้วปล่อยให้ซาร่าแต่ว่ายิงลูกนี้ไปเข้ามือเดเฮนเดอร์สันครับ 2-0 ก็ ตั้งแต่ต้นเกมนะครับดูจังหวะของเชฟยู ไปไม่ได้ครับ แล้วลิเวอร์พูลจะสวนฟิมิโน่ให้มาเน่ วายดมย้อนคืนที่โรเบอร์สัน ฟาบินโญ ฟิมิโน่ แต่ไม่ถึงไวนาดุม เดี๋ยวครับให้มา แบ็กเบอร์นี่ แบ็กเบอร์นี่โดนจิ้มโดยมาติฟแต่ยังมีโรเบอร์สันมาครับซ้อนให้ที่บาลดอกไหลเรียกติดฟานได้ครับแล้วให้อลิสเตอร์อาร์โน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญย้อนคืนที่อลิสเตอร์อาร์โนไวร่มคืนกลับไปมาติฟอลิสเตอร์อาร์โน ซาร่า เซเฟนไม่ฟาว ฟิมิโนให้มามาเน่โดนเกี่ยวโดยจากิวก้าผู้ตัดสิน เป็นลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูลแล้วครับ โอ้แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับ ฟิลจากิวก้า นี่ก็เป็นอดีตนักเตะเอเวอร์ตันแหละครับ คู่แข่งร่วมเมืองของลิเวอร์พูล จังหวะมือไปครับมือไปเหนียวใบหน้าใส่มาเนี่ย ซาร่าซัดแล้วไวรุ่มจะกันแล้วโรเบร์ตสันหวดอีกทีโอ้โหต้องปัดทิ้งครับดีเฮนเดอร์สันโอ้เป็น super save แล้วครับว่า วันธนมาแถว2โรเบร์ตสันได้ใส่เต็มๆครับ แต่ว่า เฮนเดอร์สันก็ปัดทิ้งออกไปครับ ลูกเตะมุมของ ลิเวอร์พูลครับอเลซานเดอร์อาร์โนเปิดมาเสาแรกชกออกมาครับ ทางด้านดีเฮนเดอร์สัน เซเฟนโดนดักมาเนี่ยปัดติด บาชัมครับบาชัมให้มาที่แจ็คคิวก้า ลังสตัมไปนอร์วูด แม็กเบอร์นี่คืนที่ลังสตัมจ่ายติดโรเบอร์สัน นี่เป็นการเจอกันในรอบ 13 ปีนะครับ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เชฟยูเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือฤดูกาล 2006-2007 นะครับ ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลมาเล่นที่นี่เสมอ 1-1 นะครับ ก่อนที่จะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ชนะไป 4-0 นี่คือฤดูกาลสุดท้ายที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ comeback มาในรอบ 13 ปีด้วยว่าจะเป็นอย่างไรมานี่ไหลมาที่ไวนาดุมแล้วปั่นโอ้โหติดบล็อก โอ้จังหวะง้างเท้าบอล โอ้เกือบไปครับ ไวนาดุม แต่สุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมครับดูฟาบินโญชิงมาเน่แล้วไวนาดุมโอ้โห คนที่มาบล็อกโอ้โหเป็นทางด้านฟิลจากิวคานะครับ มาบล็อกลูกยิงของไวนาดุมได้ทันลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับอาโนฟาบินโญคืนที่อลิซาอาโนไหลมาที่โรเบอร์สันฉลับ บอลเฮนเดอร์สันปล่อยออก อ้าวเหมือนจะ ไม่ได้อะไรนะครับ ดูกันอีกครั้ง เล่นสั้นนะครับอาโนให้โรเบอร์สันฉลับมาได้เตะมุมครับถ้าแบบนี้ ผลลูกที่3ครับของลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ โอ้เราเปิดมา ชกออกไปได้ครับแล้วแถว2เป็นมาเน่ซัดไกลติดบล็อกอเล็กซานเดอร์อาร์โน ให้มาเน่มาเน่ซัดแล้วโอ้โหปัดทิ้งได้ครับมาดีเฮเดอร์สันโอ้โห โอ้มันตั้งใจยิงเสาแรกเลยครับ ของซาโดมาเน่ ตอนแรกติดบอลนะครับมาอาโนให้มาเน่ มุมเดิมครับโอ้โห ปัดทิ้งได้เฮนเดอร์สัน โดดเตะมุมครับอลิซาโนเปิดมาแล้วโดนกดแล้วไวนาดุมแล้วแถว2เฮนเดอร์สันนะฮะติดบล็อกอีก โอ้โห ลิเวอร์พูล ได้ลุยต่อนะครับ ลูกเตะมุมโอ้อลิซาโน เปิดซ้ายเปิดขวาครับ <laughs> แต่วันนี้เฮนเดอร์สันยิงติดบล็อก ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะเป็นคนเปิด ลุ้นลูกที่3นะครับ สั้นๆกับฟาบินโญคืนอเล็กซานเดอร์อาร์โน เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาเน่แตะมาไวนาดุมมาเน่พักแล้วซัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบครับ สุดท้ายก็ได้จบครับลิเวอร์พูล มาเน่ยิงหลุดออกไปเองครับตัวฟาบินโญอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้มาเน่ ชิงกับไวนาดุมแล้วมาเน่ แต่งหนึ่งทีแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ แต่ว่าหลุดกรอบออกไป ก็ยังเป็น Liverpool เก็บได้อีกแล้วนะครับ โรเบอร์สัน ให้มาเน่ ฟาบินโยชิงมาเน่ ไม่ไปไม่ได้ครับ แดนกลางเป็นฟานไดเก็บได้ครับเฮนเดอร์สันอ้าวโดนแย่งแล้วเชฟยูจะสวนอาครับหลุดแล้วครับ โรบินสัน แล้วแต่ง <laughs> ติดมาติฟ โอ้สวนไม่ได้ครับ แล้วกลายเป็นว่า Liverpool จะสวนคืนซาร่าไปไม่ได้ครับ จบครึ่งแรกครับโอ้โห ต้องเรียกว่าพับสนามบุกฝ่ายเดียวจริงๆครับ Liverpool บุกมานำเชฟยู 2-0 นะครับ โรนโยครับเฮนเดอร์สัน ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ ซาร่า ฟิมิโน ปั่นมาให้ซาร่าแต่แม่เบาครับติดจากคิวก้า บอลยังไม่เคลียร์ครับอลิสเตอร์อาร์โนฟาบินโย มาเน่ไหลต่อที่ฟิมิโน่โอ้โหหลุดกรอบครับ ก็ยังแค่ 2-0 ครับยังไม่ได้ลูกที่ 3 ครับ โอ้ดูแนวรับของเชฟยูแม่มี ช่องทำให้ Liverpool นี่โจมตีได้ทุกทิศทุกทางจริงๆครับ จังหวะนี้ฟิมิโน่ยิงหลุดออกไปเองครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Liverpool ก็บุกไปชนะเชลซีได้จากลูก เรียกว่าได้เซตพีซ 2 ครั้งก็ 2 ประตูครับ ส่วนเชฟยู สัปดาห์ที่แล้วก็เจออีกหนึ่งทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็คือเอเวอร์ตันนะครับ บุกชนะ 2-0 ซาร่าโดนนอร์วูดฉกไป หลังสตามวางยาว ฟานไดดักได้ครับบอลมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน เคยไปที่มาติฟอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้มาที่เฮนเดอร์สันอเล็กซานเดอร์อาร์โน คืนที่ไวนาดุมอเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้ขึ้นสูงครับอาร์โนอเล็กซานเดอร์อาร์โนจิ้มมาที่มาเน่ 3-0 ครับโอ้โห โอ้ ขึ้นต้องชมอเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้ขึ้นมาสูงจริงๆครับแล้วก็ไม่หลุดตำแหน่งด้วยครับ โอ้ช่วยให้ Liverpool ได้ลูกที่3ครับแล้วคนจบสกอร์เป็นซิโดมาเน่ครับ เนี่ยเป็นกองหลังจอมแอสเซทอยู่แล้วครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน นี่ครับมาเนี่ยขอบอลเลยครับ แหมแล้ว ยิงลูกนี้ก็ไม่ผิดหวังแล้วครับมาเน่ตามน้ำครับ 3-0 โอ้โห ลิเวอร์พูลเจอ ทีมน้องใหม่เกมแรกก็คือนอริชนะครับก็คือเกมเปิดฤดูกาลเลยก็ถล่มนอริชไป 4-1 นะครับที่แอนฟิลด์ เกมนี้ นำเชฟยู 3-0 นะครับ ฟานได ให้ไวนาดุม โรเบอร์สัน มาเน่ ไหลต่อที่ฟิมิโน่แล้วครับฟิมิโน่ โดนบีบต้องคืนที่โรเบอร์สันนะครับ มาเน่ ไวนาดุมจิ้มติด ยังได้เปิดนะครับฟิมิโน่เปิดมาที่มาเน่แต่ว่าไปเข้ามือเฮเดอร์สันนะครับ โอ้โหเชฟอยู่ แทบจะไม่ได้จบเลยนะครับโอ้โห อันนี้เล่นอยู่ ที่บาโมเลนนะครับ เนี่ยพอจะบอกก็โดนตัดอีกแล้วครับ ไวนาดุมให้ซาร่าแล้วครับ ฟิมิโน่ ไม่ถึงซาร่าครับนะครับบอลของทางเชฟยูครับ เซเฟน วางยาวโอ้โหไม่ถึงชาร์จ ไวนาดุม แบบพื้นที่เบียดแล้วก็แย่งตัดไปบันดอกจ่ายติดไวนาดุมครับ ไม่ได้อะไรครับ บอลของทางลิเวอร์พูลครับเฮเดอร์สัน ฟาบินโญให้ไวนาดุม ฟิมิโน่ ย้อนคืนเฮนเดอร์สัน แต่ขวามาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเฮนเดอร์สัน ซาร่าโมซาร่าอ้าวได้ฟาวครับ โลฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ เอาแบ็กโกริกลงไปแทนแม็กเบอร์นี่อ้าวจะซัดลูกนี้ เข้ามือดิวเฮนเดอร์สัน เก็บได้อีกแล้วครับลิเวอร์พูล ฟิมิโน่ กระดกไม่ผ่านครับ นอร์วูด วางยาวมา บอลอยู่ที่ฟรีแมน ฟรีแมนวางยาวมาติดอลิซานเดอร์อาร์โนบอลอยู่ที่เซเฟนอลิซานโนดักได้ ยังมีครับนอร์วูดเปิดมาที่ชาร์ปแถว2หลังซ้ำให้ฟรีแมน ชาร์ปโดนดักโดยไวนาดุมครับเสียบอลไป ฝันได้คืนที่อาเดียนแล้วหัวยาวขึ้นมาครับ เป็นช่วงเวลาของเชฟยูบ้างจ่ายติดฟานไดครับโอ้โห โรเบอร์สัน มาเน่ ไหลมาที่โรเบโตฟิมิโน แล้วจิ้มต่อมาให้โมซาร่าโอ้จริงติดเซฟแล้วซ้ำเป็นฟาบินโย 4-0 เลยครับโอ้โห โอ้ ห่างออกไปอีกครับลิเวอร์พูล จังหวะซ้ำดาบ2ของฟาบินโยนะครับ ตอนแรกซาร่ายิงตามน้ำก่อนติดเซฟดิวเฮนเดอร์สันและฟาบินโยซ้ำเข้าไปครับ 4-0 ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ3แต้มสำหรับลิเวอร์พูล นะครับฟิมิโน่ไหลให้ซาร่าไม่ล้ำนะครับ จอด ก็ยังอุตส่าห์เซฟได้ครับดิวเฮนเดอร์สัน โอ้แต่ฟาบิโยก็ไวจริงๆครับ นี่ครับโล่งๆครับ ไม่เหลือ เดี๋ยวโพส่งเดี๋ยวโอริกี้ครับลงไปแทนซาโดมาเน่อเล็กออกเลเชเบเลนครับแทนโมซาร่ากลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลมีคิวเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ จะเล่นในแอนฟิลด์เจอกับเรดบูลซาวบวกนะครับ นัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลก็บุกไปแพ้นาโปลีมา 2-0 ครับ นัดที่ 2 ต้องแก้ตัวแล้วครับฟิมิโน่ ต่อส้นให้โอริกี้ซัดโอ้โหหลุดกรอบครับ จะขอลงหน่อยครับอีวอกโอริกี้ ฟิมิโน่ ตอกส้น โอริกี้ซัดแม่หลุดกรอบออกไปครับ ยัง 4-0 เท่าเดิม โอ้โหโอกาส อันนี้ต้องบอกทุกท่านว่าผมไม่ได้บังคับอะไรเลยนะครับเนี่ย มันเล่นเนียนเองครับมาที่สตีเฟน เปิดมาเสาแรกครับโอ้โหบอลโดนไม่เต็มครับ โอ้โอกาสของเชฟยูที่ตีไข่แตกได้มาครับลังสตัมวางยาวมาลึกไปถึงอาเรียน เพียงมาให้อลิสเตอร์อาโน เฮนเดอร์สัน เชเบเลนให้อลิสเตอร์อาโนครับติดฟรีแมนตัดได้ฟรีแมนแต่เชเบเลนก็ตัดไปได้อีกครั้งนะครับ ฟาบินโยให้เฮนเดอร์สันอ้าว ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับสตีเฟนถึงช้ากว่าครับ อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ วางยาวมา แถวสองเป็นฟาบินโญเก็บได้นะครับโรเบอร์สัน หนีได้โรเบอร์สันให้มาฟาบินโญ แล้วมีโอริกี้แล้วครับโอริกี้ โรเบอร์สันตามเล่น แม่จะเอาลูกที่5วันไปที่คริสบาชัม แล้วก็จบเกมครับ Liverpool ครับบุกมาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ4-0นะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูกันครับของจริงใน เย็นวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่28กันยายนนะครับเวลา 6:30 นนะครับติดตามกันได้นะครับ สำหรับแฟนหงแดง Liverpool นะครับ ก็สัปดาห์หน้าก็ จะใช้เริ่ม เดือนหน้านะครับจะเป็นเดือนหน้าเป็นฟีฟ่า20นะครับกับ PES 2020 ก็จะใช้ในการจำลอง แมตช์การแข่งขันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับครับลาทุกท่านไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ